คนที่ใจมีเพียงความว่างเปล่า เป็นหนังสือที่ไม่มีเรื่องราว ใจดวงนี้ที่ใกล้จะตายจากใจที่ดูเก่าๆเธอทำให้มีความหมายอย่างกับแสงอาทิตย์ในหน้าหนาวที่มาคอยเป็นไออุ่นยามเช้า ทำให้ฉันไม่หนาวเกินไปเธอเข้าใจหรือเปล่าว่าเธอสำคัญแค่ไหน ถ้าเธอจะถามว่ารักเธอเท่าไร ฉันคงให้เธอได้แค่นี้คนคนนี้มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆฉันคงทรมานดึงขาดอากาศหายใจ ถ้าไม่มีเธอคงไม่มีลมหายใจ เธอจะรู้หรือเปล่าเธอนั้นสำคัญมากมายแค่ไหน ยังไงก็ต้องมีเธอ You're my oxygen You're my oxygen
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ครับ แม่ใหญ่
แบบนี้ที่ประมุขฟ้องว่ากีตาร์เอาแต่เตรียมงานแม่ใหญ่จนไม่ได้พักก็เรื่องจริงใช่ไหมครับ นี่ถ้าผมไม่ไปขอสอบก่อน ป่านนี้กีตาร์จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
พี่ขอโทษนะครับ ที่พี่ไม่ดูแลตัวเอง
แต่ผมก็ดีใจนะครับ ที่ได้เห็นกีตาร์อ่อนแอบ้าง แล้วก็ดีใจ ที่เป็นคนเดียวที่ได้เห็น เรื่องขึ้นไล่ กีตาร์ยังอยากไปไหม แต่ถ้าพ่อผมไปสัญญากับแม่ใหญ่ไว้ กีตาร์ไม่ต้องไปก็ได้นะ
พี่จะไปครับ
ถ้างั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้กีตาร์หายดีแล้วเราขึ้นไปกันนะ แต่ตอนนี้นอนได้แล้วนะครับ
แต่พี่ยังไม่อยากนอนเลยครับ
อย่าดื้อสิครับ ถ้าไม่นอนผมจูบนะ
ก็ได้ครับ
สวัสดีครับ
ดีจ้ะ
ป้าจิตใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ป้าเป็นคนดูแลครูใหญ่บนไร่ เอาของขึ้นรถได้เลย
ขอบคุณครับ
จ้ะ ที่นี่แหละ บ้านที่ครูใหญ่เคยอยู่
ดีมาก เอานะครูจะเล่านิทานเรื่อง ลูกหมูกับ นกตูเบานะให้ฟังนะคะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเค ลูกหมูน้องเล็ก ทำงานหนักอยู่หลายวันมันจึงสร้างบ้านเสร็จ มันรู้สึกเหนื่อยมาก ตรงกันข้ามกับพี่ทั้งสองที่ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน
ตอนที่ครูใหญ่มาที่นี่เมื่อสี่ปีก่อน ท่านยังดูแข็งแรงอยู่เลย จนมาเมื่อครึ่งปีหลัง อยู่ๆท่านก็ล้มป่วย แล้วก็ทรุดลงเรื่อยๆ ก่อนที่ท่านจะลงไปรักษาตัว ท่านฝากฝังกับทุกคนไว้ว่า วันหนึ่ง ถ้าลูกชายแกมาที่นี่ ให้ช่วยดูแลให้ด้วย
แม่ใหญ่รู้ตัวอยู่แล้วเหรอครับ ว่า
ไม่ใช่แค่ท่านที่รู้ พวกเราทุกคนที่นี่ก็รู้ ยกเว้นแต่พวกเด็กๆที่เขายังเด็กเกินกว่าที่จะเข้าใจ
แม่ใหญ่บอกว่า อยากให้ผมมาที่นี่ครับ
ครูใหญ่อยากให้กีเห็นว่าท่านทำอะไรให้กับพวกเราบ้าง งั้นเดี๋ยวป้าขอตัวก่อนกันละกัน ถ้ามีอะไรเรียกป้าได้ตลอดเลยนะ
ขอบคุณนะครับ
พวกเราครูมาแล้ว คุณครูคนใหม่ชื่ออะไรครับ
พี่เขาไม่ใช่ครูเขาเป็นแขกมาอย่าไปกวนพี่เขาให้พี่เขาพักผ่อนก่อนไปงั้นพวกเราไปกันปะเด็กๆ
ขอบคุณมากครับ
ปล่อย ปล่อยมูนนะ ปล่อย ปล่อย
ผมจัดของอยู่ดีๆอ่ะไอ้หมอนี่ก็ปีนหน้าต่างเข้ามาสงสัยจะมาขโมย
ปล่อย มูนไม่ได้มาขโมยของ มูนมาเอาจดหมายของมูน ปล่อย
จดหมายอะไรเหรอครับ
พี่กี้ โอ้ย ที่นี่นะหารถขึ้นมายากยากดีนะเมื่อกี้เนี่ยคุณลุงเขาให้ผมติดรถขึ้นมาด้วย
เห็นก้าวเงียบไปพี่ก็คิดว่าก้าวจะไม่มาแล้วซะอีก แล้วพี่ภูล่ะครับ
พี่ภูเขา ข้อความมาบอกว่าติดงานนะครับ
ก็เลยหน้าเป็นกระต่ายหงอยเลยดิมึง
เอาน่า ที่เนี่ยบรรยากาศดีนะครับ น่าจะมีอะไรให้ก้าวเล่นแก้เบื่อแน่นอน
งั้น เริ่มจากของกินเลยดีไหมครับ ผมหิวจะแย่แล้วอ่ะเหนื่อยเหนื่อย
ได้ดิ งั้นเริ่มจากนี้ก่อนเลย
ให้มึงเหอะ
ไปครับไปกินข้าวกันปะ
โอ้ย
อืมมาแล้ว
น่าทานทั้งนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
อ้าว กินกันเยอะๆนะทุกคน
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
เออแล้วนี่กีกับเพื่อนๆจะอยู่กันสักกี่วันล่ะ
น่าจะสักสองสามวันนะครับ
อืม ดีว่าเด็กๆอ่ะอยากให้กีมาเป็นครูคนใหม่ที่นี่แทนครูใหญ่น่ะ จริงๆอ่ะป้าก็ทำเรื่องขอครูคนใหม่ไปแล้วนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะหวังได้แค่ไหน
ทำไมเหรอครับ
ก็กันดารซะขนาดนี้ใครเขาอยากจะมา เมื่อก่อนน่ะ พวกป้าก็ช่วยสอนกันเอง จนกระทั่งครูใหญ่ขึ้นมาที่นี่แหละ พวกเด็กๆถึงได้พออ่านออกเขียนได้ หลานป้าเนี่ยก็ได้ครูใหญ่ติวให้ ถึงได้โควต้ามหาลัยในเมืองนี่ก็รอลุ้นผลสอบอยู่เนี่ย
เอ่อพี่กรีครับ เราปิดเทอมต้องสองอาทิตย์นี่ครับระหว่างรอครูคนใหม่เนี่ยเราก็ช่วยสอนแทนไปก่อนก็ได้นี่ครับ
พอดีว่า พอเปิดเทอมแล้วพี่ก็ต้องไปฝึกงานเลยอะครับ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ที่นี่ด้วย
ช่วยป้าหน่อยกันแล้วกันเนาะ
ครับ
ทานเยอะๆทานเยอะๆ
ไม่เอา มูนจะเรียนกับครูใหญ่
ไอเด็กหัวขโมยนี่อีกแล้ว
ไม่ได้ขโมยไง